ต่อมาฮะในข้อที่ 5 เป็นโจทย์เรื่อง exponential มันคือเรื่องของเลขยกกำลัง แต่ว่ามีการผสมเรื่องของตัวตรรกศาสตร์เข้าไปด้วยนะก็อย่างที่บอกว่าอย่าคาดหวังว่าโจทย์หนึ่งข้อจะเป็นแค่หนึ่งเรื่องนะครับคุณออกข้อสอบสามารถเอามาผสมกันได้ โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าจงหา for sum นะครับ ของ 4 กำลัง x บวกด้วย 2 กำลัง x เท่ากับ 72 ลักษณะโจทย์ประเภทแบบนี้เนี่ยคือ ถ้าจะให้ง่ายต่อการทำโจทย์ เราต้องพยายามสร้างตัวแปรขึ้นมา make ตัวแปรขึ้นมาให้มันดูง่ายนะครับ ก่อนอื่นขอเปลี่ยนไอ้4กำลัง x กลายเป็น 2กำลัง 2x ก่อน บวกด้วย 2กำลัง x จับเท่ากับ 72 และเราก็ให้ ตัว k เท่ากับ 2กำลัง x ครับ คือคนไหนที่เก่งมากๆ เขาจะไม่มีความจำเป็นที่ต้องมานั่งสร้างตัวแปรแบบนี้ เขาก็จะมองออกทันที แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีพื้นฐานที่ยังไม่แม่นพอ หรือว่า play safe กันเหนียวไว้ก่อน สร้างเป็นตัวแปรจะทำให้ดูโจทย์มันซอฟลงนะครับ ถ้าเราให้ k เป็น 2กำลัง x ตัวแรกก็จะได้กลายเป็นว่า k กำลัง2บวก k เท่ากับ 72 ครับ เพราะว่าถ้า k คือ 2กำลัง x k กำลัง 2x ก็คือกลายเป็น 2กำลัง 2x นั่นเอง แล้วก็ย้ายไอ้เจ้าตัวของ 72 ย้ายมาลบ แล้วก็แยกตัวประกอบครับ เป็น k บวก 9 แล้วก็ k ลบ 8 ระวังให้ดีนะครับ การแยกตัวประกอบ นะครับ ถ้าทำพลาดทุกอย่างคือจบเลยนะ ดังนั้นเราจะได้ k มา 2 ค่าก็คือ k เป็นลบ 9 แล้วก็ k เป็นเลข 8 แต่ประเด็นของมันอยู่ตรงที่ว่าไอ้ k เนี่ยมันคือตัวที่เราเมคขึ้นมาเองครับ ในความเป็นจริงนั้นมันไม่ใช่ k มันคือ 2กำลัง x เท่ากับลบ 9 แล้วก็ 2กำลัง x เท่ากับ 8 ซึ่ง ถ้าฐานมันเป็นบวกไปแล้วนะครับ ต่อให้ยกกำลังจะเป็นเลขบวกเลข0เลขลบ ถ้าฐานเป็นบวกไปแล้ว ค่ามันไม่มีทางติดลบครับ ค่ามันไม่มีทางติดลบ ถ้าฐานเป็นบวกไปแล้วนะครับ2กำลัง x เท่ากับ 8 นั่นก็คือหมายถึงว่า 2กำลัง x เท่ากับ2กำลัง 3 และ x ก็คือ 3 เราได้คำตอบมานะครับ x ได้มาตัวเดียวคือเลข 3 เขาก็เลยถามว่า เอกภพสัมพัทธ์ของเราเนี่ยนะครับ ทำให้ข้อไหนมันถูกต้อง ทำให้ข้อไหนมันถูกต้อง วิธีการทำที่ง่ายๆก็คือว่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ เพราะปกติแล้วตามหลักก็คือ ถ้าอยากให้ข้อไหนถูกต้องเนี่ย เราก็ต้องเอาเลขจากตัว universe มาใส่ลงไปในข้อข้อนั้น แล้วก็ขอแค่ให้มันถูกต้องก็พอ ดังนั้นตอนนี้ universe เรามีอยู่แค่ตัวเดียวคือเลข 3 นั่นก็คือหมายถึงว่าให้แทนลงไปใน choice ไหนสัก choice หนึ่ง แล้วก็ choice ไหนถูกก็ตอบข้อนั้น ซึ่งก็ต้องอาศัยดวงในการแทนด้วยว่า ถ้าเจอ choice ถูกเร็วก็จะไปข้ออื่นได้ค่อนข้างเร็วนะครับ ดังนั้นให้เอา x ที่เป็นเลข 3 ลองแทนลงไปใน choice 1ดูครับ choice 1มันคือ absolute 2x ลบ2น้อยกว่าเท่ากับ 6 แทนด้วยเลข 3 เข้าไป แทนค่าครับ แทนค่า x เท่ากับ 3 พอแทนเข้าไปปุ๊บจะได้กลายเป็น2คูณ3ด้วย 6 6ลบ2ได้4 absolute 4ก็คือได้4ซึ่งก็จริงของเขานะครับ4น้อยกว่าเท่ากับ6ก็แสดงว่าข้อ1ถูกต้องครับ เรียบร้อย อันนี้คือความหมายของว่า ให้เราเอาตัวคำตอบ universe ที่เราแก้สมการเนี่ยมันเป็นคำตอบของ universe ใช่ไหมครับ ให้เอาตัวที่อยู่ใน universe เนี่ยแทนค่าเข้าไป เหมือนทำข้อแรกครับที่เราทำเรื่องเซตนั่นแหละ เอาตัว universe มาแทนได้เลยนะครับ ดังนั้นข้อที่ 5 ตอบ choice 1โอเค จบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้อที่ 6 กันครับ